ฉันมีพลังตรวจสอบของปลอม ถ้าสิ่งไหนปลอม ฉันจับแล้วจะร้อน
อาจจะโอนี่เงินเดือนของเธอ
ทำไมคุณเอาเงินสดมาจ่ายให้พนักงานนะคะ
จะเงินสดหรือโอนมันก็เงินเหมือนกันแหละเอาไป
โอ๊ย ร้อน นี่มันเงินปลอมนี่
จะพูดอะไรของเธอเนี่ย
คุณเอาเงินปลอมมาจ่ายพนักงาน อยากให้เรื่องถึงหัวหน้าเหรอ
งั้นเดี๋ยวฉันโอนให้แล้วกัน
เออจ้าโอดูทองนี่หน่อยสิว่าเป็นของจริงไหม
ได้สิ โอ๊ย ร้อน นี่มันทองปลอมนี่
มันจะปลอมได้ยังไงอ่ะจะซื้อจากแม่ตุ๊กเลยนะ
ฉันว่านะแกโดนหลอกแล้วแหละ
จ้าโอจ้าโอ
อะไรหรอ เสียงดังเชียว
แกดูนี่สิทองแม่ตุ๊กที่แกบอกว่าปลอมเมื่อวานน่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
คือฉันโพสต์ว่าทองมันปลอมใช่ไหมมีคนคอมเมนต์กันเต็มเลยอ่ะว่าได้ทองปลอมเหมือนกัน แล้วตอนเนี้ยแม่ตุ๊กก็โดนจับแล้ว
หุย แล้วแกไปโพสต์แบบนั้นน่ะ ไม่กลัวโดนอะไรหรอ
หยุดนะเว้ย
แกแกแกต้องการอะไร
หรือว่าแม่ตุ๊กส่งคนมาเก็บแกวะ
ต้องการอะไรงั้นเหรอ
อย่าอย่าอย่านะอย่า
แต่งงานกับผมนะนิว
อ้าวเนท
นี่มันอะไรกันวันเนี้ย
คุณเล่นบ้าเหรอของคุณเนี่ยเนท
ผมไม่ได้เล่นนะผมอยากแต่งงานกับคุณจริงๆแต่งงานกับผมนะนิว
แต่งค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ทำไมล่ะจ๊ะโอ
ฉันขอตรวจสอบก่อนว่าเป็นของปลอมหรือเปล่า โอ๊ยโอ๊ยร้อน ร้อนยิ่งกว่าสิ่งที่ฉันเคยจับมาอีกอะ
เนทคุณเอาแหวนปลอมมาขอฉันแต่งงานเหรอ
มันไม่ใช่นะนิวนี่เพชรแท้ๆผมเพิ่งซื้อมาจากร้านเพชรเลย
แหวนไม่ได้ปลอมหรอก
แล้วที่แกบอกว่าปลอมอ่ะแกหมายถึงอะไร
ความรักจากผู้ชายคนนี้ต่างหากที่ปลอม
เฮ้ยคุณพูดอะไรของคุณเนี่ยนิวคุณอย่าไปเชื่อเขานะ
หรือว่าที่คุณขอฉันแต่งงานคุณหวังสมบัติพ่อฉันเหรอ
มันไม่ใช่นะนิว
แกก็รู้ว่าฉันไม่เคยพลาดเรื่องแบบ
คุณกลับไปเถอะแล้วอย่าให้ฉันเห็นหน้าอีก
โถ่ยฝากไว้ก่อนนะแก
อ่ะนี่กาแฟฉันเลี้ยงถือว่าตอบแทนที่แกช่วยฉัน
ขอบใจนะ โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะร้อน นี่หรือว่าความรู้สึกแกที่มีให้ฉัน มันก็ปลอมเหมือนกัน
นี่จ้าโอสติค่ะนี่มันกาแฟร้อนเนาะจับแก้วแบบนั้นน่ะมันก็ร้อนสิ
นี่จ้าโอแกเอาเรื่องที่ฉันจ่ายเงินปลอมไปบอกหัวหน้าเหรออาจ้าโอนี่เงินเดือนของเธอ
โอ๊ย ร้อน นี่มันเงินปลอมนี่
จะพูดอะไรของเธอเนี่ย
คุณเอาเงินปลอมมาจ่ายพนักงาน อยากให้เรื่องถึงหัวหน้าเหรอ ถ้าฉันไม่บอกหัวหน้า แกก็จะไปทำแบบนี้กับคนอื่นไง
แกเนี่ยชอบยุ่งเรื่องคนอื่นไม่เข้าเรื่องเลยนะ แต่งงานกับผมนะนิว
แต่งค่ะ
เดี๋ยวก่อน ฉันขอตรวจสอบก่อนว่าเป็นของปลอมหรือเปล่าอ๋ออ๋อร้อนยิ่งกว่าสิ่งที่ฉันเคยจับมาอีกอะ
เน็ต นี่คุณมาทำอะไรอ่ะ
นิว คุณหลบไป ถ้าคุณไม่อยากเจ็บตัว
นิวเราจะทำยังไงดีอะ
แกต้องจับอะไรปลอมๆ พอมือแกร้อนอ่ะ แกก็จะได้จัดการพวกมันได้ไง
ฉันจะจับอะไรอะ
ฉันคิดออกแล้ว แกจับหน้าฉันสิ เพราะหน้าฉันปลอมทั้งหน้าเลย
เย้พวกมันไปแล้วแก ขอบคุณนะปอมๆของแกมากเลยนะ